เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับวันที่ 18 เมษายน 2567 นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับผมนี่ในการส่งข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมนี่เนาะ ซึ่งรถนี่เป็นรถจาก Fat Express นะครับเป็นขั้นที่ 2 ครับมารับเอาข้าวสายพันธุ์นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับส่งทั่วประเทศนะครับเกือบ 100 กระสอบเลยทีเดียวนะครับ สายพันธุ์ใดครับผมนี่ สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าน่าน 59 เบอร์ 18 ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปอปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมซึ่งตอนนี้ฝากพี่ฝากน้องนะครับในการติดตามช่องกันแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้มีผู้ติดตามช่องแฮปปี้การเกษตร Channel นะประมาณ 130,000 คนแล้วนะครับฝากพ่อพี่น้องนะครับในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรครับผมนี่เนาะ อย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 18 เมษายน 2567 นะหลังจากงานมหาสงกรานต์นะครับของพี่น้องป้องไปนะครับทั่วประเทศนะครับสนุกสนานกันแล้วนะครับสำหรับตอนนี้บางพื้นที่ก็เตรียมความพร้อมนะครับในการเฮ็ดนาปีเนาะบางพื้นที่ฝนก็ตกแล้ว บางพื้นที่ก็บ่ทันตกนะครับแต่ว่าพ่อพี่น้องป้องไปนะครับผู้เทศหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาปีของเราเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวที่จะทำการเพาะปลูกในปีนี้นะครับผมและวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับนั่นก็คือน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับพี่น้องครับก่อนเข้าสิไปเบิ่งนะครับ สำหรับรายละเอียดของข้าวนะครับน่าน 59 เบอร์ 18 ยังที่ผมได้ว่าใจให้พี่น้องพ่อไปได้รับฟังกันแล้วนะครับว่าสำหรับรถแฟลชเอ็กเพรสนะครับมารับอยู่ที่แฮปปี้การเกษตรนี่ทุก 5-6 โมงเย็นนะครับในทุกๆวันและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คันนี้เป็นคันที่2นะครับแล้วก็ทำการส่งเข่าสายพันธุ์นี่ครับน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับผมเป็น100กระสอบเลยทีเดียวนะครับเอาเข้ามาเบิ่งกันนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีลักษณะต่างๆเป็นยังไงเนี่ยเอาสำหรับปีนี้ได้รับความไว้วางใจนะครับนี่ลักษณะของกระสอบสะก้อนเบิ้งกระสอบสะก้อนนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลป่าคายครับผมนี่ ภายใต้โครงการนะครับนาแปลงใหญ่ของเพื่อนนะครับ ข้าวน่าน59เบอร์18ตราเขี้ยวงูทองนะครับบ่แม่นเขาเขี้ยวงูเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ตราซื่อๆกามันตาเขี้ยวงูทองไม่ใช่ ข้าวเขี้ยวงูนะครับผมครับเอาวันนี้เขามาว่าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้ครับน่าน59เบอร์18เป็นข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยนะครับที่มีลักษณะต้นเตี้ยแต่ก็ดีคำว่าต้นเตี้ยนี่สูงส่ำใดประมาณ110 120เส้นเพียงแอวนี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะส่วนลักษณะใบธงนี่มันก็ซี่ เกเดขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นลักษณะ เพียงแอวเนี่ยเพียงเอิกแน่นะครับนี่ก็คือปลายของใบธงนี่อยู่ระหว่างอกนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเขากค6นี่ ลักษณะของต้นลักษณะของห่วงนี่เพียงเอิกเพียงข้ออย่างต่างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนะครับของเขากค6สมัยเก่าเนาะแต่ว่าข้าวน่าน59เบอร์18นี่ ความสูงนี่คืออยู่ในระดับเอวบ่แม่นอีเตียสมัยเก่าระดับเพียงเข่าเด้เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับสมัยใหม่ที่มีความสูงนะครับในระดับเอวนะครับผมนี่เนาะเอาก็เลยบอกให้พี่น้องป้อไปนะครับได้รับฟังกันนะครับผมแต่กอดีเป็นข้าวที่แตกกอได้ดีนะครับอาจสิว่านเอาหรือว่าดำเอาก็ได้นะครับการแตกกอนี้ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับลำต้นแข็งแรงไม่ล้มแม้แต่ต้นเดียวเลยนะครับผมนี่เนาะเอาบัดนี้เข้ามาเบิ่งนะครับลักษณะของเมล็ดเป็นยังไงนี่ลักษณะของเมล็ดครับผมพี่น้องครับ น่าน59เบอร์18ของเรานี่ครับเบิ่งเนี่ย ปาดเม็ดใหญ่เม็ดยาวเลยครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ บ่แม่นเม็ดสันๆเด้ เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับนี่นะครับ ซึ่งต่อเนื่องกันไปนะครับว่าถึงเรื่องของ ลักษณะของห่วงเนี่ย สำหรับลักษณะของรวงของข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ยสิเป็นลักษณะ บ่แม่นห่วงธรรมดาแต่เป็นลักษณะว่าเป็นพวงครับผมพอเป็นพวงปั๊บนี่ก็จะ มีลักษณะเป็นพวงใหญ่แล้วก็มีระแงะจับกันถี่นะครับผมดังนั้นเรื่องของผลผลิตนะครับก็ได้หลายกกค6นะครับ ซึ่งกค6ถึงแม้ว่าจะงามขนาดไหนแต่เรื่องของผลผลิตนี่ไม่ถึงตันแน่นอนแต่ว่าน่าน59เบอร์18หรือว่าข้าวเหนียวเตี้ยพันธุ์ใหม่ของเรานี่ ได้ถึง 1,000 กิโลกรัมหรือว่า1ตันต่อไร่เลยทีเดียวนะครับผมเนื่องจากที่ผมบอกจาไปนะครับ ลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีนะครับแล้วก็ไม่ล้มนะครับบ่เสียหายนอกจากนั้นนะครับรวงใหญ่รวงยาวและแงะจับที ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า ผลผลิตก็เลยสูงนะครับผมนี่เนาะดังนั้นมื้อนี้ก็เลยเป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับที่มีชื่อว่าน่าน59เบอร์18นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์แรกนะครับที่เราอยากจะนำเสนอนะครับก็คือน่าน59เบอร์18ตราเขี้ยวงูทองนะครับแนวเล็บนะครับ บอแมนเข่าเขี้ยวงูเด้อนะครับเอาจังในฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี้นะครับหลายช่องทางในการติดต่อประสานงานนะครับประการแรกนี่หมายเลขโทรศัพท์3หมายเลขครับ 0899428684 0925164252 และก็ 0650495999 นะครับ คันพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ก็ให้มารับเอาอยู่นี่นะครับมีออเดอร์บ่หลายเพราะปันไหนนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมเรามีจำนวนจำกัดนะครับแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้ส่งให้พ่อแม่พี่น้องครับนี่ Flash Express ของเรานี่ส่งไว้ถึงบ้านนะครับส่งถึงเฮี้ยนพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายจักหน่อยนะครับมีทั้งค่าข้าวแล้วก็บวกค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวเรื่องของการขนส่งนะครับผม Flash Express นะครับสามารถที่จะส่งถึงพี่น้องป้องปายถึงหัวกระไดบ้านนะครับทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับเอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวัจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับพร้อมลาผ้าจากพี่น้องป้องปาย ไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ยแดงองตรงเนี่ยครับผมนี่น่าน59เบอร์18ของเรานะครับ